ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ Nine of Cups Ace of Pentacles Queen of Swords The Fool Three of Cups The Tower The Chariot Ace of Cups Nine of Pentacles พลังงานของคุณตอนนี้ดีมากๆเลยนะคะ คุณกลับมาชัดเจนกับตัวเองนะคะ คุณมุ่งมั่นกับการทำบางสิ่งบางอย่าง คุณรู้สึกว่าตัวคุณนะคะ สามารถที่จะตัดสินใจเด็ดขาดแล้วนะคะว่าคุณจะเลือกทำสิ่งสิ่งนี้ เพราะตัวคุณกำลังต้องการที่จะทำให้ตัวเองได้พบเจอกับความมั่นคงในชีวิตนะคะ คุณเดินหน้ากับสิ่งสิ่งนี้อยู่นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ณตอนนี้ มันทำให้ตัวคุณมีความสุขมากๆเลยนะคะ โดยที่ตัวคุณไม่ต้องแสวงหาความสุขจากใครใด ๆ เลยค่ะ ตอนนี้หัวใจของคุณจิตวิญญาณของคุณเป็นอิสระมากๆเลยค่ะ คุณกำลังพยายามที่จะตามหาความสุขด้วยตัวของคุณเอง เพราะคุณเชื่อมั่นว่าการเดินทางในครั้งนี้ จะทำให้คุณได้พบเจอกับคำตอบที่จะทำให้คุณมีความสุขที่สุด มันจะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องรอให้ใครมาหยิบยื่นให้กับคุณนะคะ คุณกำลังจะได้พบเจอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ จะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ที่จะทำให้ตัวคุณได้พบเจอกับความสุขมากขึ้นค่ะ คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ คุณจะรู้สึกว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้น เหตุการณ์ตรงนี้มันทำให้คุณนะคะได้มองเห็นคุณค่าในตัวเอง ได้มองเห็นสิ่งสวยงามที่มันรอคุณอยู่ตรงหน้าค่ะ ไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณจะได้พบเจออะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่สำหรับคนอื่น แต่มันจะยิ่งใหญ่สำหรับคุณมากๆเลยค่ะ เพราะตัวคุณจะรู้สึกว่านี่คือความสุขที่แท้จริง นี่คือความสุขที่คุณรอคอย คุณจะมองเห็นคุณค่าในตัวของคุณเอง และมีความสุขในฉบับของคุณเองด้วยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอคำตอบนี้ และขอให้คุณโชคดีมากๆนะคะ